สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านครับ สรุปรายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ผมมีมา สาม ข่าวครับ ยังไงก่อนไปฟังข่าวก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภานะครับ สกายเยอรมนีเนี่ยแฉว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เริ่มเปิดการเจรจาคว้าตัวอาลาซาเน่เพอานะครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสของโบรุสเซียมิเชนกัดบักนะครับสโมสรบุนเดสลีกาเยอรมนีแล้วนะครับ ทั้งนี้โอเล่กุนนาโซชาเนี่ยผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังมองหากองหน้าคนใหม่นะครับมาร่วมทัพ เนื่องจากยังไม่ตัดสินใจที่จะคว้าโอเดนอิกาโลดาวยิงวัย สามสิบ ปีเนี่ยที่ยืมตัวมาจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยมาเสริมทัพแบบถาวรหรือไม่นะครับ และ แมนยูตกเป็นข่าวกับดาวยิงหลายรายครับ อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดสกายเยอรมนีเนี่ยระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เริ่มเปิดการเจรจากับตัวแทนของ เพ อาร์ แล้วนะครับ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะดึงตัวแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนี้ สำหรับ เพ อาร์ เนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับซัดไปแล้ว แปด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่น ยี่สิบสอง นัดในบุนเดสลีกาเยอรมนี ฤดูกาลนี้ โดยนักเตะเนี่ยเหลือสัญญากับทางกัดบักอ่ะถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยมีค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ โดยนอกจากยูไนเต็ดแล้วครับ เพ อาร์ ยังได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยกันนะครับ มาที่ข่าวที่สองครับ ข่าวที่สองก็คือเป็นข่าวของอิกาโลเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาที่ผ่านมานะครับ แมนยูเนี่ยทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอปัญหาสำคัญนะครับ ในการที่จะยืมตัวอิกาโลกองหน้าไนจีเรียจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับ ทีมดังในลีกจีนเนี่ย ต่อไปให้จบฤดูกาลนี้หลังจากที่ต้องถูกยืดเยื้อออกไปแบบไม่มีกำหนดแน่ชัดนะครับ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยหรือไวรัสโคโรนาที่กำลังระบาดอย่างหนักในเวลานี้ครับ โดยทางยอดทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแสดงความต้องการที่จะยืมตัวอิกาโลให้อยู่ล่าตะข่ายในทีมต่อไปนะครับ แต่ต้นสังกัดที่แท้จริงของอย่างเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยไม่ไม่เห็นด้วยในดีลนี้นะครับ โดยพวกเขาเสนอเงื่อนไขเดียว ให้กับทีมแชมป์ลีกผู้ดี ยี่สิบ สมัยครับ ว่าถ้าหากอยากได้ รายอยากได้หัวหอกรายนี้เนี่ยต้องซื้อขาดเท่านั้นด้วยเม็ดเงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ แปดร้อย ล้านบาท สำหรับอิกาโลเนี่ยครับย้ายจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับ มาล่าตะข่ายในโรงละครแห่งความฝันเนี่ยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ด้วยสัญญายืมตัว หก เดือนนะครับ โดยเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจมากครับ กดไป สี่ ประตูจากการลงสนาม แปด นัดในทุกรายการนะครับ โอเคครับ เรามาที่ข่าวสุดท้ายครับ สื่อแดนผู้ดีคาดนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงแมนยูอ่ะถ้าได้ สาม แข้งดังตามข่าวนะครับ เอาละครับ ผมจะมา บอกรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย ความเคลื่อนไหวจากที่แมนยูอีเวนนิ่งนิวครับ สื่อท้องถิ่นในแมนยูแฉว่าปีศาจแดงแมนยูเนี่ย มีความมั่นใจนะครับ ว่าจะได้นักเตะ สามรายนะครับ ประกอบด้วยจาดอนซันโชนะครับ ปีกของดอร์ทมุนด์เนี่ย แจ็คกิลลิตแข้งสารพัดประโยชน์ของวิลล่าเนี่ย แล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับ กองกลางของเบอร์มิงแฮมนะครับ มาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัวรวม สองร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้ทางสปอร์ตโมเดลเนี่ย ได้ออกมาคาดการณ์หน้าตา สิบเอ็ด ตัวจริงปีศาจแดงในฤดูกาลหน้านะครับ ถ้ากวาดทั้ง สาม แข้งมาร่วมทีมได้จริงนะครับ โดยจะได้ออกสตาร์ทไปตัวจริงทั้งหมดนะครับ ในระบบ สี่ สาม สาม ดังนี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวมารอดูกันว่าว่าจะสมหวังหรือไม่ครับ ว่าจะได้ตัว สาม คนนี้มาหรือเปล่านะครับ อาโกผมยกให้เป็นดาบิดเดเคอาร์นะครับ เซนเตอร์ยกให้เป็นแฮร์รี่แม็กควายครับ อ่า แล้วก็เซนเตอร์อีกคนหนึ่งก็คือลิกเตอร์ลินเดเลฟนะครับ แบ็กซ้ายผมให้เป็นแอลลี่ชอครับ แบ็กขวาเป็นอารอนวานบิสซาก้า ตัวรับผมให้เฟสครับ อ่ากองกลางด้านขวาเป็นบูโน่แฟร์นันครับ ด้านซ้ายเป็นจูดเบลลิงแฮมครับ ส่วนปีกซ้ายครับคือหน้าซ้ายครับก็คือแจ็คกิลลิตครับ ขวานี่คือจาดอนซานโชครับ และหน้าเป้าคือ มาคัสแรดฟอร์ดครับ เอาละครับก็ถ้าสำหรับซานโชในวัย ยี่สิบ ปีครับ ยิงไปแล้ว สิบสี่ ประตูกับ สิบหก แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่น ยี่สิบสาม นัดให้กับดอร์ทมุนด์เนี่ย ในฤดูกาลนี้ และแจ็คกิลลิตเนี่ยในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ยิงให้แอสตันวิลล่า อ่าโทษนะครับ ยิงให้แอสตันวิลล่าวิลล่าไปแล้ว เจ็ด ประตูครับ กับ หก แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบหก นัดในพรีเมียร์ และจูดเบลลิงแฮมนะครับในวัย สิบหก ปีเนี่ยที่ยิงไป สี่ ประตูกับ สาม แอสซิสต์เนี่ยจากการลงเล่น สามสิบสอง นัดในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับอ้าวเรามาดูกันครับว่าถ้าสมมุติได้ สาม ตัวนี้มาจริงๆนะครับ แมนยูเนี่ยผมบอกเลยว่าแข็งแกร่งขึ้นมากครับ แล้วมีสิทธิ์ที่จะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครับ สรุปรายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภานะครับ มีเท่านี้ครับ ยังไงก็ขอโทษด้วยครับที่บางครั้งผมพูดผิดไปบ้างนะครับ ยังไงก็จะกลับไปแก้ไขนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้คลิปนี้นะครับ ช่วยยกนิ้วขึ้นมากดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งให้ผมหน่อยครับ ผมจะได้ทำคลิปดีๆมาให้ทุกวันครับ ขอบคุณมากครับ